ครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว Horror Document ทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับกับ Podcast Horror Talk ตอนที่สาม ซึ่งสองตอนแรกที่ทำออกไปเนี่ย ปรากฏว่าได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาก มีคนดูต่อคลิปเนี่ยแบบวิวถึง สิบ ล้านกว่าวิวได้อะ เออ ก็เลยแบบก็ควรจะมีตอนที่สามตามมาใช่ไหม เออ ซึ่งในคลิปเนี่ยผมก็จะมาพูดถึงวิกฤตการณ์ที่มันเป็นหายนะอยู่ทั่วทุกมุมโลกในตอนนี้ นั่นก็คือวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเอง ถือว่าเป็นวิกฤตครั้งใหญ่ตั้งแต่ผมเกิดมาเลยนะ ที่แบบผมรู้สึกว่ามันเป็นวิกฤตระดับโลกจริงๆอะ ทุกแวดวง ทุกวงการ ทุกชนชั้น คนทุกคนได้รับผลกระทบเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะมากน้อยรุนแรงหรือไม่รุนแรง ทุกคนได้รับผลกระทบเหมือนกันหมด รวมไปถึงวงการภาพยนตร์ด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดอะ ภาพยนตร์อะถูกสร้างมาร้อยกว่าปีแล้วมั้ง เอ่อ แล้วก็ไม่เคยมีครั้งไหนเลยอะที่แบบจอฉายแสงของหนังอะจะต้องดับลงเหมือนครั้งนี้ ตั้งแต่โควิด สิบเก้า ระบาดและไม่สามารถหยุดยั้งได้อะทั่วโลกก็คือปิดโรงฉายภาพยนตร์ คนทุกคนไม่ออกไปดูหนัง นี่ก็ถือเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่แบบจอฉายหนังจะต้องถูกดับพร้อมกันทั่วโลกอะ ก็คือไม่มีหนังฉายเลย ไม่มีคนออกไปดูหนังเลยอะ แล้วอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่างฮอลลีวูดอะ ก็ต้องหยุดตัวลงอะ เพราะว่าจะต้องทำการลดการแพร่เชื้อของไวรัสโควิด สิบเก้า อะ ไม่ให้มันแพร่ระบาดไปมากกว่านี้อะ ทำให้หนังหลายๆเรื่องอะ ในปีหน้าผมว่า ในปีหน้าผมไม่แน่ใจว่าจะมีหนังฉายหรือเปล่าด้วยซ้ำอะ ถ้าไม่ใช่หนังเก่าๆที่ถูกแบบที่ถูกดีเลย์ไปฉายอะ เออ เพราะว่ากองถ่ายหนังทุกกองทุกเรื่องมันถูกยกเลิกหมด ถูกหยุดถ่ายไว้หมดอะ ทำให้เราก็จะเห็นดาราฮอลลีวูดมากมายที่แบบอยู่บ้านกันแล้วก็ไม่มีอะไรทำออกมาเฮฮาปาจิงโกะใน ไอ จี ของตัวเอง บางคนก็มารณรงค์เชิญชวนให้มีการ Social Distancing ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ อาจจะดีในมุมของคนที่มีตังค์เยอะและอยู่บ้านได้โดยไม่มีผลกระทบ แต่แบบถ้าคนเนี่ยแบบหาเช้ากินค่ำอะไรนี้ก็แบบซวยมากซวยจัดเลยอะ อันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลแล้วแหละว่าจะจัดการยังไงกับพวกเรา ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงหนังสยองขวัญที่เกี่ยวกับไวรัส อาจจะไม่ใช่หนังสยองขวัญทั้งหมดอะ อาจจะเป็นหนังแนวอื่นด้วยที่มันเกี่ยวข้องกับไวรัสทั้งหมดที่ผมเคยดูแล้วผมชอบ แล้วผมนึกออกมันอยู่ในหัวผม ก็คือถ้าพูดถึงหนังไวรัสอะไอ้พวกหนังเหล่านี้มันก็จะผุดขึ้นมาในหัวผมทันทีอะ เพื่อเอามาเปรียบเทียบแล้วก็หาข้อแตกต่างว่าในหนังที่เกี่ยวกับหายนะไวรัสกับโลกแห่งความจริงที่ถูกไวรัสคุกคามเนี่ยมันแบบมีความแตกต่างกันหรือว่าไม่ตรงกันในจุดไหนบ้าง เออจะได้แบบมาชวนคุยกัน เอาเป็นว่าผมอาจจะพูดไปด้วยแล้วก็นึกหนังไปด้วยเลยแล้วกันนะ อันนี้คือไม่มีการเตรียมสคริปต์อะไรเลยอะ ถ้าแบบเรื่องไหนนึกออกก็จะพูดเลย แล้วก็จะพูดเรื่องย่อ คลิปนี้อาจจะมีการสปอยเนื้อหาแล้วก็ตอนจบของหนังที่ผมเอามาพูดนะ เอาเป็นว่าถ้าใครฟังฟังไปแล้วว่าแบบมีหนังเรื่องไหนที่ยังไม่ได้ดูและอยากดูอะ ก็ปิดไปก่อนก็ได้ หรือไม่ก็ข้ามๆไปก่อนก็ได้ เพราะว่าอาจจะโดนสปอยได้ งั้นก็มากันที่เรื่องแรกเลยก็คือหนัง ไวรัสที่ทุกคนน่าจะเคยดูกันหมดแล้วแหละ ไม่น่าไม่มีใครไม่เคยดูหรอก ก็คือ I Am Legend ที่วิล สมิธเป็นพระเอก เนื้อเรื่องเนี่ยมันเกี่ยวกับมนุษย์คนสุดท้ายบนโลก หรือว่าอย่างน้อยๆก็คือบนนิวยอร์กอะที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวกับหมาหนึ่งตัว เพื่อหาทางผลิตวัคซีนกันไวรัสที่มันได้ฆ่าผู้คนไปหมดโลกแล้วอะให้ได้ โดยที่ในตอนกลางคืนนะก็จะมีเหล่าผู้ติดเชื้อที่กลายเป็นซอมบี้ออกมาแบบเออไล่ฆ่าได้กินทุกคน หนังเรื่องนี้มาเล่าเกี่ยวกับความพยายามของ บุคลากรทางการแพทย์ ที่พยายามมากเหลือเกินที่จะผลิตยารักษาโรคไวรัสให้ได้ ไม่ว่าจะต้องทำยังไงทำวิธีไหน เขาก็จะต้องหาทางรักษาไวรัสตัวนี้ให้ได้ แล้วก็มันเจ๋งอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ มันเล่าโลกของหลังวันหายนะได้แบบได้น่ากลัวและหดหู่คือแบบมันเหงาอ่ะ มันเป็นหนังซอมบี้ มันเป็นหนังไวรัสหายนะที่แบบเหงาอ่ะ เพราะว่ามันอยู่ตัวคนเดียวด้วย มันต้องพยายามทำให้ตัวเองไม่เป็นบ้าโดยการแบบ ไปเช่าหนังแสร้งว่าหุ่นเป็นเหมือนคนที่เป็นเพื่อนมันคอยคุยกับมันอะไรเงี้ย มันจะได้ไม่เป็นบ้าเพราะมันอยู่คนเดียวอ่ะ แต่มันยังโชคดีที่มันยังมีหมาเป็นเพื่อนอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ หนังเรื่องเนี้ยเป็นหนังที่เกี่ยวกับไวรัสที่ผมค่อนข้างดูบ่อย แล้วก็ชอบ เพราะว่าหนึ่งเลยคือชอบวิลสมิธ ทุนเดิมเลยคือชอบวิลสมิธ เป็นหนึ่งในดาราฮอลลีวูดที่ผมชอบมาก ยุคช่วง สองพันน่ะ น่าจะเป็นยุคของแกเลยมั้ง เออแบบช่วง I Am Legend ช่วง I Robot ช่วง Bad Boy สองอ่ะ ช่วงเนี้ยผมชอบแกมากเลยแม่งเท่มาก แล้วก็อีกเรื่องที่มันคล้ายๆกันเลยก็คือ World War Z เรื่องนี้ผมดูไม่ค่อยบ่อยหรอก แต่ว่า มันเป็นหนังหายนะโลกแตกแบบบล็อกบัสเตอร์ไง คือผู้คนติดเชื้อแล้วก็กลายเป็นซอมบี้ แต่เป็นซอมบี้แบบขาโหดอ่ะ มันโหดกว่าสี่คูณร้อยอ่ะ คือมันเป็นซอมบี้แบบบ้าคลั่งอ่ะ แบบวิ่งไม่คิดชีวิตอ่ะ วิ่งชนทุกอย่างแหลกหมดอ่ะ แล้วก็สามารถต่อตัวกันเป็นตึกได้แบบทำเหมือนมดอ่ะ มดที่ต่อตัวกันเป็นสะพานอ่ะ World War Z เนี่ยเรื่องย่อมันอ่ะ มันเป็นเรื่องของพระเอกและครอบครัวที่ต้องเอาชีวิตรอดจากเชื้อซอมบี้ที่แพร่ระบาดไปทั่วทุกที่ และที่ทำให้ผมชอบหนังเรื่องเนี้ยคือ point ของหนังเรื่องเนี้ยมันพยายามที่จะหาต้นตอของเชื้อซอมบี้เว้ย พระเอกอ่ะมันพยายามมากเหลือเกินเพื่อที่จะไปหาว่าเชื้อซอมบี้ตัวเนี้ยมันมีจุดกำเนิดมาจากที่ไหน เพื่อที่มันจะเอาข้อมูลนั้นนะมาให้พวกนักวิทยาศาสตร์ พวกหมอพวก ดับเบิลยู เอช โอ ที่ยังเหลือ เอามาใช้คิดวัคซีนเพื่อรักษาชีวิตของผู้คนที่ติดเชื้อไปแล้วได้ พระเอกมันพยายามจริงๆนะ ตอนผมดูอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันพยายามเกินไป แล้วผมก็เอาใจช่วยมันมากเลยอ่ะ แต่สุดท้ายอ่ะ อันนี้ spoil นะ แต่สุดท้ายอ่ะพระเอกมันหาไม่เจอหรอกว่า จุดกำเนิดของเชื้อจริงๆอ่ะมันมีมาจากไหนกันแน่ ใครเป็นคนเริ่มเชื้อ มันแค่ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาจากคนนู้นคนนี้บ้าง แบบเป็นข่าวลือว่าเอ้ยเชื้อมันอาจจะมีจากตรงนู้น อาจจะมีมาจากในป่า อาจจะมีมาจากคณะคาราวานที่เดินเข้าไปปล้นในป่าอะไรเงี้ย แต่มันไม่สามารถยืนยันได้เลยว่าเรื่องไหนที่เป็นเรื่องจริงบ้าง สุดท้ายพระเอกมันแค่หาวิธีป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสอะเข้ามาโจมตีมันได้มากขึ้นกว่านี้ เออแค่นั้นเอง ผมชอบหนังตรงนี้เรื่องนี้แหละ คือแบบเอาใจช่วยมันทั้งเรื่องเลยเว้ย เพื่อที่มันจะได้ไปหาจุดกำเนิดได้ แต่สุดท้ายหนังไปได้ผลลัพธ์อีกทางหนึ่ง ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่คล้ายๆกัน เป็นผลลัพธ์ที่สามารถนำไปสร้างภาคต่อของหนังบล็อกบัสเตอร์ซอมบี้ได้แค่นั้นเอง เอาเป็นว่า I Am Legend กับ World War Z เนี่ยมันคล้ายๆกัน คือมันเป็นหนังซอมบี้ไวรัสหายนะล้างโลกที่แบบใช้ ซี จี เยอะ คือโทนมันคล้ายๆกันอะแล้วก็หนัง ไวรัสหายนะล้างโลกอีกเรื่องนึงเนี่ยที่คล้ายๆกันเนี่ยก็คือไตรภาคของ Planet of the Apes อะไตรภาคใหม่อะซีซ่าผมจำเรื่องไม่ได้แล้วผมดูนานมากแล้วอะมันน่าจะเกี่ยวกับการที่มนุษย์คิดยาอะไรขึ้นมาสักอย่างเพื่อที่จะใช้เป็นยารักษาโรคบางอย่างอะแต่ว่าไอยาพวกเนี้ยมันกลับทำให้ลิงอะมีสติสัมปชัญญะที่แบบฉลาดขึ้นพูดได้คิดได้ก็คือแบบสามารถจะกลายเป็นมนุษย์ได้ในอนาคตเลยอะแต่มันก็ส่งผลกลับทำให้มนุษย์ที่โดนสารตัวเนี้ยจะต้องตายลงก็คือมันก็คือไวรัสต่อมนุษย์แต่ว่ามันเป็นเชื้อที่ดีต่อลิงนั่นเองที่แรกตอนผมดูแรกๆผมยังเด็กมากเลยผมจำได้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นหนังไวรัสอะผมนึกว่าพวกมนุษย์แม่งโดนลิงฆ่าล้างโลกไปหมดแล้วเว้ยเออจริงๆหนังเรื่องนี้ผมจำอะไรไม่ค่อยได้ผมก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรแล้วกันเออแล้วก็อีกสองเรื่องเป็นหนังบล็อกบัสเตอร์ของญี่ปุ่นซึ่งทุกครั้งที่ผมนึกเกี่ยวกับหนังไวรัสเนี่ยสองเรื่องเนี้ยมันจะต้องโผล่ขึ้นมาตลอดเลยเพราะผมดูบ่อยมากมากๆเลยหนึ่งเลยคือ twentieth Century Boy สองคือ L Change the World หรือ Death Note ภาคสามนั่นแหละไอ้ twentieth Century Boy เนี่ยจะเล่าเรื่องย่อมันยังไงดีคือมันซับซ้อนเดี๋ยวเล่าไปอาจจะงงแน่ๆเลยเดี๋ยวค่อยๆฟังไปแล้วกันนะงงเพราะผมนี่แหละผมอาจจะพูดงง twentieth Century Boy เรื่องย่อของมันเลยก็คือพระเอกอ่ะมันน่าจะชื่อเกนจิมั้งหรือเคนจิผมจำไม่ได้แล้วมันก็เป็นผู้ใหญ่ปกตินี่แหละใช้ชีวิต เป็นผู้ใหญ่ทำงานอยู่ในร้านสะดวกซื้อของตัวเองแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเนี่ยแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเนี่ยมันก็ถูกเชิญไปงานเลี้ยงรุ่นของเพื่อนสมัยประถมเลยอะสมัยเด็กๆเลยอะเออซึ่งก็แบบจำอะไรกันไม่ค่อยได้แล้วอะจำหน้ากันก็ไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำอะแล้วก็ได้คุยกันแบบเรื่องสัพเพเหระมากมายแล้วก็ไอ้พระเอกเนี่ยมันก็ได้รับรู้ถึงลัทธิลึกลับลัทธิหนึ่งที่แบบคนในญี่ปุ่นอะเริ่มแบบเข้าไปในลัทธิเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆไอ้หัวหน้าลัทธิเนี่ยมันใช้ชื่อว่าเพื่อนแล้วมันก็ใส่ไอ้โม่งสีขาวแล้วก็จะมีสัญลักษณ์รูปนิ้วเนี่ยอยู่ที่แปะอยู่ที่หน้าของมันเลยซึ่งมันเป็นลัทธิประหลาดที่ทำให้ผู้คนเนี่ย แบบเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้คือแบบหลงเข้าไปแล้วออกมาไม่ได้เลยอะไอ้พระเอกเนี่ยมันก็จำอะไรไม่ได้หรอกมันก็แบบเออเออเอออไปแล้วอยู่ดีๆเนี่ยหลังจากแบบเสร็จงานเลี้ยงแล้วอะไอ้พวกคนในงานเลี้ยงอะมันก็บอกกับพระเอกว่าพระเอกอะจำไม่ได้เหรอว่ามันอะเป็นคนสร้างเพื่อนขึ้นมาคือในตอนเด็กอะพระเอกอะมันจะมีสมุดคำทนายของมันอยู่เล่มนึงอะแล้วมันก็จะวาดจินตนาการของมันเขียนจินตนาการของมันที่เกี่ยวกับเรื่องที่มันอยากจะให้มีในอนาคตอะเออลงไปในนั้นมันก็เหมือนกับเด็กทุกคนอะที่แบบเออเรามีจินตนาการอะไรตอนเด็กเราก็จะเขียนหรือว่าวาดอะไรออกมาไอ้พระเอกเนี่ยตอนเด็กอะมันก็เคยวาดรูปเพื่อนขึ้นมาเป็นหัวหน้าองค์กรก่อการร้าย แล้วก็จะมีแบบรายละเอียดของการก่อการร้ายมากมายแล้วพอหนังมันดำเนินไปไอ้พวกเหตุการณ์ก่อการร้ายที่พระเอกเคยเขียนไว้ในอดีตอะมันก็เกิดขึ้นจริงๆจนสุดท้ายเหมือนเหตุการณ์สุดท้ายอะมันจะเป็นเหตุการณ์ที่ไวรัสอะจะล้างโลกแล้วมันก็กำลังจะเกิดขึ้นจริงๆพวกพระเอกแล้วก็กลุ่มเพื่อนสมัยประถมอ่ะก็ต้องมาร่วมมือกันกำจัดไอ้เจ้าเพื่อนเนี่ยแล้วก็หยุดยั้งแผนการไวรัสล้างโลกนี้ให้ได้ผมไม่รู้ว่ามีคนดูเรื่องนี้เยอะมากแค่ไหนอ่ะ twentieth Century Boy อ่ะแต่ว่ามันเป็นหนังที่ตอนเด็กผมดูบ่อยมากเลยนะมันรู้สึกว่ามันจะมีสามภาคอ่ะแต่ผมดูแค่ภาคหนึ่งนะที่ดูบ่อยอ่ะภาคสองภาคสามคือน่าเบื่อมากดูแล้วหลับอ่ะภาคหนึ่งมันก็เอื่อยๆเหมือนกันนะ ยืดๆอะแต่ว่ามันก็สนุกกว่าภาคสองภาคสามเยอะอะจริงๆถ้ามันเกี่ยวกับไวรัสอะมันแค่ออกมาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนท้ายเรื่องเองที่ไวรัสออกมาล้างโลกอะเออมันมีแค่นั้นแหละแล้วก็อีกเรื่องเนี่ยคือ L Change the World อะมันก็เกี่ยวกับภาค spin-off ของ L อะที่แบบไม่มีเรื่องราวของ Death Note แล้วอะที่ L เนี่ยได้ไปสืบรู้มาว่ามีองค์กรก่อการร้ายที่พยายามจะใช้ไวรัสเนี่ยในการล้างโลกแล้วเขากับเด็กสองคนน่ะก็ต้องพยายามหยุดยั้งการก่อการร้ายนั้นให้ได้คือทั้งสองเรื่องเนี่ยมันจะเหมือนกันตรงที่มีผู้มีอำนาจอะพยายามใช้ไวรัสในการก่อวินาศกรรมอะแล้วก็หาผลประโยชน์เข้าตัวเองอะคือใน twentieth Century Boy อะไอ้เพื่อนอะมันก็จะที่มันใช้ไวรัสล้างโลกอะเพราะว่ามันอะมีวัคซีนอยู่แล้วพอมันใช้ไวรัสล้างโลกปุ๊บอะมันก็จะแจกวัคซีนนั้นอะไปให้คนทั้งโลกแล้วมันก็จะกลายเป็นพระเอกขึ้นมาคนทั้งโลกก็จะชูมันเป็นพระเจ้าทันทีอะใน L Change the World เหมือนกัน L Change the World ผมจำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้แล้วว่ะเอาเป็นว่าผมไม่แน่ใจว่ามันมีวัคซีนหรือเปล่าอะแต่ว่ามันพยายามจะจะแพร่เชื้อแล้วก็ฉีดวัคซีนใส่ตัวเองอะอืมสองเรื่องเนี้ยมันคล้ายกันตรงที่มีผู้มีอำนาจพยายามมาใช้เชื้อไวรัสในการพยายามที่จะทำให้โลกหวาดกลัว แล้วก็เป็นสองเรื่องแหละที่แบบถ้าพูดถึงหนังไวรัสมันจะผุดขึ้นมาในหัวผมขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆเลยแล้วก็ต่อไปคือเรื่อง ตระกูลยี่สิบแปดแล้วกันไอ้ยี่สิบแปด Day Later กับยี่สิบแปด Week Later อะจริงๆยี่สิบแปด Day อะผมดูไปรอบเดียวเองนะผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันเป็นหนังที่น่ากลัวนะยอมรับว่ามันเป็นหนังที่น่ากลัวแต่ว่าไม่ไม่ค่อยชอบผมจะชอบยี่สิบแปด Week ซะมากกว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปใน PODCAST ตอนที่แล้วอะว่ามันน่ากลัวตรงไหนบ้างอะหนังเรื่องนี้มันแปลกกว่าตรงเรื่องอื่นตรงที่มันเป็นโลกหลังวันหายนะหลังวันหายนะไปอีกรอบนึงอะเข้าใจปะคือแบบมันหายนะไปแล้วจนจบแล้วอะแล้วก็คนทุกคนอะเริ่มจะกลับมาใช้ชีวิตกันตามปกติแล้วไวรัสก็ได้ค่อยๆหายไปแล้วมีโซนที่ยังติดเชื้ออยู่แล้วก็มีโซนที่มนุษย์สามารถเข้ามาอาศัยอยู่ได้แต่สุดท้ายแล้วอะมนุษย์เองนี่แหละที่เป็นคนนำไวรัสกลับมาระบาดอีกครั้งนึงอะคือก็คือความสะเพร่าแล้วก็เห็นแก่ตัวของมนุษย์อะในเรื่องตอนเริ่มมันดีแล้วนะแบบเออทุกคนแบบกลับมาใช้ชีวิตอะไรกันปกติแล้ว แต่แบบเพราะคนคนเดียวเพราะความเห็นแก่ตัวของคนคนเดียวมันทำให้ ชิบหายกันทั้งหมดได้ อีกเรื่องเลยอ่ะคือ Train to Busan นะถ้าพูดถึงความเห็นแก่ตัว Train to Busan อ่ะมันก็เรื่องย่อมันเลยก็คือไอ้พระเอกเนี่ยมันเป็นพ่อที่ไม่ ทำแต่งานไม่ค่อยสนใจลูกลูกสาวตัวเล็กอ่ะจนวันหนึ่งเนี่ยลูกสาวมันจะอยากไปหาแม่ที่ต่างเมืองมันก็เลยนั่งรถไฟไปพ่อก็เลยนั่งไปส่งตอนแรกก็ไม่ได้อยากนั่งไปส่งหรอกแต่ว่าก็ต้องยอมนั่งไปส่งแล้วก็มีเชื้อซอมบี้เนี่ยเกิดระบาดขึ้นมาแล้วก็เกิดเหตุการณ์โอลหม่านอะไรกันมากมาย Train to Busan อ่ะเป็นหนังซอมบี้ที่ผมมาดูรอบสองอ่ะแล้วให้ความรู้สึกไม่เหมือนรอบแรกเลยนะคือแบบชอบมากกว่าเดิมเพิ่มขึ้นไปแบบเป็นร้อยเป็นพันเท่าเลยนอกจากมันจะเล่าถึงความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ได้ดีแล้วอ่ะสองเลยอ่ะคือมันแซะรัฐบาลเก่งมากอ่ะแซะรัฐบาลของตัวเองอ่ะในเรื่องอ่ะมันจะมีฉากนึงที่แบบซอมบี้แม่งแบบระบาดไปไปทั่วแล้วอ่ะคนมันก็ตายโดนกัดกันไปเยอะแล้วอ่ะแต่ในทีวีก็ยังออกข่าวว่ารัฐบาลอ่ะสามารถควบคุมได้ทุกอย่างอยู่ในความควบคุมของรัฐบาลแล้วทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงซึ่งแม่งโคตรแซะรัฐบาลของตัวเองเลยเว้ยเป็นรัฐบาลที่พยายามแบบอ้างแถ ว่าควบคุมสถานการณ์ได้ และบอกว่ามันเป็นไข้หวัดธรรมดา ทั้งๆที่แม่งไม่ใช่เลย คือมันจะหายนะกันหมดอยู่แล้ว แล้วเหมือนจะมีภาคต่อด้วยเนี่ยในในปีนี้ ซึ่งผมก็อยากดูมากนะ แล้วก็อาจจะทำเป็นคลิปด้วยซ้ำ Train to Busan นะมันเป็นหนังที่ไม่ควรจะมีภาคต่อนะ คือแม่งแบบจบในเรื่องก็สมบูรณ์แล้วอะแต่ถ้ามีต่อผมก็ดูจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเหมือนจะออกไปแนวแบบแอคชั่นบู๊ล้างผลาญเป็นในแนว I am Legend ซะมากกว่าแนวเดิมด้วยซ้ำอะ แต่ว่าก็ตัดสินหนังไม่ได้หรอกจากตัวอย่างก็ต้องรอดูแหละว่าตัวหนังจริงๆจะเป็นยังไง แต่ถ้าเทียบจากตัวอย่างก็น่าดูแหละ ซี จี สวย อืมพระเอกแม่งหน้าตาแบบพระเอกดูหน้าตาอมทุกข์อะเหมือนคนมีประวัติฝังใจอะไรมามากๆอะเออน่าสนใจตรงเนี้ย แล้วก็หนังไวรัสอีกเรื่องเลยที่ผมดูบ่อยจัดๆเลยอะถือว่าเป็นหนังไวรัสเรื่องโปรดเลยก็ว่าได้ ก็คือ The Happening วิบัติการสยองโลก เรื่องย่อเนี่ยมันเกี่ยวกับโลกของเราอะที่โดนไวรัสโจมตีอะคือไวรัสอะมันจะมากับสายลมอะ ถ้าเกิดแบบใครไปอยู่ในที่โล่งๆนะที่มีต้นไม้เยอะๆอะแล้วโดนสายลมพัดผ่านอะคนคนนั้นนะก็จะมีอาการแบบ ย้ำคิดย้ำทำพูดจาซ้ำๆวนไปวนมา แล้วสุดท้ายก็จะฆ่าตัวเอง และทุกคนที่โดนสายลมเหมือนกันนะก็จะฆ่าตัวตายตามวิธีแบบเดิมๆซ้ำๆไปเรื่อยๆอะหนังเรื่องนี้เป็นหนังของเอ็ม ไนท์ ชยามาลานที่ผมดูตอนเด็กเด็กมากๆเลยนะมอต้นเลยอะแล้วผมจำได้ว่าเหมือนหนังเรื่องนี้คนจะไม่ชอบเยอะ นักวิจารณ์ก็ไม่ชอบ คือแบบมันหนังมันแย่มาก แต่กลับกันแล้วผมกลับชอบมากเลยคือผมได้มาดูอีกครั้งเมื่อไม่นานมาเนี้ยนะ ตอนที่ไวรัสโควิด สิบเก้า มันระบาดเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าหนังมันเล่าเรื่องแย่เหมือนกันนะ แย่จริงๆเลยอะแต่ว่าวิธีการถ่ายทอดการฆ่าตัวตาย วิธีการถ่ายทอดสายลม วิธีการถ่ายทอดความน่ากลัว คือผู้กำกับเอ็ม ไนท์ ชยามาลานเอาอยู่ ผมเชื่อว่าทุกคนที่ได้ดูหนังเรื่องนี้จะต้องกลัวกับฉากฆ่าตัวตายที่แบบแปลกๆอ่ะ มันแปลกจริงๆนะ คือแบบในเรื่องอ่ะตัวละครที่ทำงานอยู่ในสวนสัตว์อ่ะ พอโดนลมปุ๊บที่มันมีไวรัสอ่ะ มันก็จะเดินไปให้เสือกินเฉยเลยเว้ย แล้วก็โดนกินเลยอ่ะ หรือไม่แบบบางคนทำงานอยู่บนตึกสูงๆอ่ะ ตึกระฟ้า แล้วโดนสายลมพัดอ่ะ ก็จะพากันเดินลงมาจากตึกเลย แล้วก็ตกลงมาตายกันเป็นแบบเป็นสิบคนเลย ผมมาชอบวิธีการสร้างความน่ากลัวตรงนี้มากเลย สร้างความน่ากลัวตรงวิธีการฆ่าตัวตาย ถึงแม้มันจะดูแปลกๆอ่ะ แต่มันก็น่ากลัว แต่ว่าหนังแล้วเนี่ยเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ตอนจบค่อนข้างมักง่ายอ่ะ คือมันจบมักง่ายมากเลยอ่ะ มันคิดจะอยากจบมันก็จบเลยอ่ะ คือผมว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยในตอนจบว่าทำไมพระเอกกับนางเอกอ่ะ พอมันเดินออกมาข้างนอกแล้วอ่ะ มันถึงไม่ตาย พอมาโดนลมแล้วอ่ะตอนจบอ่ะ ในหนังอ่ะมันก็อธิบายไว้ชัดมากเลยนะว่าไอ้เชื้ออันเนี้ยพอมันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วอ่ะ มันจะหายไปเองเว้ย คือแบบพอคนตายเยอะมากแล้วอ่ะ เชื้อเหล่านี้มันก็จะหยุดไปเอง ก็คือในตอนจบของหนังอ่ะมันเป็นจุดพีคสุดของการแพร่เชื้อแล้วอ่ะ พวกพระเอกกับนางเอกมันก็มีแบบมันก็มี skill พระนางไง มันก็ออกมาตอนที่เชื้อหยุดพอดีแหละ พอดีแหละ เออออกมามันก็เลยไม่ตาย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นทฤษฎีที่มีจริงไหมนะ แบบพอถึงจุดสูงสุดแล้วมันจะหยุดและหายไปเองอ่ะ แต่ผมว่ามันก็เป็นจริงเท่าที่เห็นตอนนี้นะ อย่างแบบในจีนน่ะที่แบบตายกันแบบเยอะมากเลย มันเหมือนกับขึ้นจุดสูงสุดแล้วอะ แล้วก็ หายไป ก็คือในจีนน่ะก็ไม่มีการค้นพบผู้ป่วยรายใหม่ๆนานหลายวันแล้วอะ ในโซนยุโรปอะอีกไม่นานก็อาจจะทุเลาลงเพราะว่ามันน่าจะเลยจุดพีคสุดแล้วแหละมันตายกันเยอะมากเลยอะ ส่วนในอเมริกานี่ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่า อย่างนิวยอร์กเนี่ยมันเป็นที่ที่คนไปรวมกันเยอะมากคนจากทั่วโลกไปรวมกันเยอะคนหลายชาติหลายพันธุ์หลายเพศ คนหลายศาสนาเนี่ยไปรวมตัวกันอยู่เยอะมากผมไม่รู้ว่ามันจะ รุนแรงไปมากขนาดไหนในที่นั่นอะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็คือผมเพิ่งดูไปเมื่อไม่นานเหมือนกัน คือเคยดูแหละแต่ว่าตอนดูตอนนู้นน่ะมันหลับ มันเป็นหนังที่เล่าเรื่องน่าเบื่อมากเลยนะแต่มันสมจริงโคตรๆเลยเกี่ยวกับไวรัสอะ ก็คือ Contagion Contagion อะมันเป็นหนังที่เกี่ยวกับไวรัสที่ผมคิดว่ามันสมจริงที่สุดเลยนะสมจริงนะไม่ใช่หมายความว่ามันจะสนุกที่สุดมันก็อาจจะสนุกในมุมมองของของคนอื่นอะแต่สำหรับผมอะผมคิดว่ามันแค่สมจริงมากๆแต่ว่ามันไม่ได้สนุกเลย มันเป็นหนังที่เล่าไปแบบเรื่อยๆมาเรียงๆอะ เล่าไปเล่าไปเล่าไปจะมีจุดเร่งเป็นขยักขย่อนอะแล้วก็เล่าไปเล่าไปเล่าไปแต่มันจะเล่าในมุมมองของทุกมุมมองเลยอะที่เกี่ยวกับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับไวรัสนั้นอะตั้งแต่รัฐบาลการจัดการของภาครัฐการแฉของพวกนักข่าวอะไรเงี้ยรวมไปถึงมุมมองของประชาชนที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วกำลังจะตายลงไปเรื่อยๆอะแล้วก็เจ้าหน้าที่ของ ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์กรอนามัยโลกอะที่พยายามจะหาต้นตอของเชื้อโรคอะจริงๆหนังเรื่องเนี้ยมันครบมากเลยนะครบในทุกมุมมองแล้วก็ของทุกมิติเกี่ยวกับหนังไวรัสเลยอะว่ามันควรมีอะไรบ้างอะ รัฐบาลก็มั่วไปก็แถไปว่าจัดการได้เอาอยู่แต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่ามันเอาไม่อยู่แล้วอะมันเป็นแบบเรื่องที่ มันเป็นหายนะแล้วอะไอ้นักข่าวคนนึงก็พยายามสาวไส้รัฐบาลว่าผลิตยาออกมามั่วๆไม่ได้มาตรฐานประชาชนที่ไม่รู้อะไรเลยก็แบบจะต้องใช้ชีวิตกันอย่างระมัดระวังมากไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อไป แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งของเจ้าหน้าที่ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหลายเนี่ยก็มีหลายคนที่พยายามจนตัวตายเลยเพื่อที่จะหยุดยั้งไวรัสเจ้าตัวเนี้ย ก็ได้เห็นถึงการเสียสละของบุคลากรทางการแพทย์นะในหนังเรื่องเนี้ยเอออีกเรื่องนึงเลยคือหนังเรื่องนี้มันพยายามหาต้นตอของเชื้อโรคเว้ย เหมือน World War Z เลยมันพยายามหาว่าเชื้อโรคเนี่ยมาจากไหนใครเป็นคนติดเชื้อคนแรกและติดเชื้อมาได้ยังไงถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเหมือนมันใกล้แล้วมันใกล้จะเจอจุดที่แบบเป็นตัวแพร่เชื้อครั้งแรกแล้วแต่มันก็หากันไม่เจอผมว่ามันคือเรื่องจริงมากเลยอ่ะ ผมรู้สึกว่าไม่มีทางหรอกที่เราจะไปหาจุดเริ่มต้นของการแพร่เชื้อเจอเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เล็กมากเลย ถ้าดูหนังเรื่องนี้คุณจะเห็นเลยว่าจุดเริ่มต้นของเชื้อจริงๆอ่ะ มันคือเรื่องที่แบบอะไรก็เกิดขึ้นได้อ่ะคือเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้กับกับทุกเหตุการณ์บนโลกอ่ะมันเหมือนจะมีค้างคาวไปกินกล้วยมั้ง แล้วมันก็คาบกล้วยตกลงมาใส่เล้าหมูแล้วหมูมันก็กินกล้วยอันนั้นเข้าไปแล้วคนมันก็เอาหมูตัวนั้นมาทำอาหารแล้วมันก็ไม่ได้ล้างมือแล้วมันก็เอามือไปจับกับคนแล้วคนมันก็เอามือไปจับปากแล้วมันเชื้อมันก็เข้าตัวแล้วคนคนนั้นมันก็เอามือไปจับแก้วจับอะไรเงี้ยต่อ คือจุดเริ่มต้นของเชื้อโรคอะผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรก็ได้เลยแล้วเราไม่มีทางที่จะไปรู้มันอย่างแน่นอนทั้งในหนังแล้วก็ทั้งแบบทั้งไวรัสโควิด สิบเก้า เลยนะคือผมคิดว่าเราไม่สามารถที่จะไปรู้ได้เลยว่ามันเริ่มต้นมาจากไหนกันแน่ที่เราพูดพูดกันว่าแบบเชื้อไวรัสมาจากค้างคาวมาจากจีนมาจากนู่นจากนี่จากนั่นอ่ะคือมันไม่มีหลักฐานแบบเป็นชิ้นเป็นอันเลยว่ามันมาจากตรงนั้นจริงๆอ่ะมันเป็นแค่แบบเรื่องที่พูดกันต่อๆกันมาเป็นข่าวในอินเทอร์เน็ตที่แบบคนทุกคนแชร์กันเยอะพอแชร์กันเยอะทุกคนแล้วก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงมันก็อาจจะเกิดขึ้นที่จีนจริงๆก็ได้นะแต่ผมว่าจุดที่มันกำเนิดขึ้นจริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ใช่แบบที่เราแชร์แชร์กันหรือว่าที่เราเชื่อกันในตอนนี้เลยก็ได้เออผมค่อนข้างจริงจังกับเรื่องนี้ผมหมกมุ่นกับมันอยู่ช่วงช่วงนึงเลยอืมเพราะอย่างที่บอกอ่ะมันมันคือจุดเล็กๆแบบงมเข็มในโคตรมหาสมุทรเลยอ่ะ มันไม่มีทางที่เราจะไปรู้ได้เลยว่ามันเกิดขึ้นมาจากไหนกันแน่สิ่งที่เราทำได้คือแค่หาวิธีป้องกันแล้วก็หาวิธีรักษาเหมือนในเรื่องที่ World War Z และ Contagion พยายามจะสื่อว่าเราไม่ต้องพยายามไปค้นหาต้นตอของเชื้อโรคเลยด้วยซ้ำอ่ะ ตอนนี้มันไม่ทันแล้วอ่ะเราแค่พยายามป้องกันแล้วก็หาทางรักษามันให้ได้ แล้วก็จะมีเมื่อกี้พูดถึงเรื่องความเห็นแก่ตัวถ้าหนังที่เกี่ยวกับความเห็นแก่ตัวเนี่ยเรื่องนึงเลยที่ผมแนะนำให้ทุกคนไปดูอ่ะผมว่าหลายคนน่าจะเคยดูแหละมันเป็นหนังค่อนข้างดัง ก็คือ War of the Worlds ในปี สองพันห้า ที่ทอมครูซเล่นน่ะผู้กำกับก็คือสตีเวนสปีลเบิร์กก็คือพ่อมดของวงการฮอลลีวูดนั่นแหละหนังเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับไวรัสหรอกแต่ว่ามันเป็นหนังที่มันสามารถถ่ายทอดความเห็นแก่ตัวของมนุษย์อะได้ดีที่สุดเรื่องนึงเท่าที่ผมเคยดูมาเลยอะ อีกเรื่องนึงเลยคือซีรีส์ The Walking Dead นะอันนั้นไม่พูดแล้วกัน War of the World อะมันเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับทอมครูซอะเออมันคือทอมครูซอะทอมครูซที่มีลูกสองคนแล้วมันก็เป็นพ่อที่ไม่เอาอ่าวอะแล้วอยู่ดีๆเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์เอเลี่ยนบุกโลกขึ้นมาแล้วมันก็ต้องเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเจอคนที่เห็นแก่ตัวมากมายอะไรเงี้ยหนังเรื่องเนี้ยมันมีซีนที่ทำให้ผมแบบตาตึงใจตั้งแต่ตอนเด็กอะเริ่มเลยคือซีนที่เอเลี่ยนบุกโลกอะที่มันผุดขึ้นมาจากใต้ดินอะแล้วก็ส่งเสียงร้องเป็นเสียงแตรหรือเสียงอะไรของมันสักอย่างนึงอะแล้วมันก็ยิงเลเซอร์ใส่คนให้กลายเป็นทรายอะซีนนั้นอะมันดูเหมือนมันเป็นซีนหนังบล็อกบัสเตอร์ปกตินะแต่ผมโคตรกลัวเลยเว้ย ตอนเด็กผมกลัวมากอะเสียงมันได้ sound มันได้ภาพมันได้หน้าทอมครูซตอนวิ่งมันก็บ่งบอกเลยว่ามันน่ากลัวมากแล้วเอเลี่ยนมันก็มันโหดอะเออมันมันน่ากลัวมันฆ่าทุกอย่างมันเผาทุกอย่างหมดเลย อีกซีนนึงเลยก็คือซีนที่พระเอกอะมันเป็นคนเดียวบนโลกเลยมั้งที่รถวิ่งได้เพราะมันซ่อมเป็นอะคนอื่นไม่มีรถรถวิ่งกันไม่ได้เพราะเอเลี่ยนมันใช้ประจุไฟฟ้าอะไรทำให้รถเครื่องใช้ไฟฟ้าดับไปหมดทั่วโลกแล้วทอมครูซมันก็ขับรถไปเจอกลุ่มคนกลุ่มใหญ่มากเลยแบบเข้าเมืองอะแล้วกลุ่มคนกลุ่มนั้นนะมันก็เห็นว่าทอมครูซมีรถที่วิ่งได้แล้วก็แบบ ลุมอ่ะเออลุมจะเอารถอ่ะแล้วก็ฆ่ากันเอง ฆ่าไปฆ่ากันมาเพื่อที่จะเอารถแค่รถคันเดียวอ่ะเออซีนนั้นน่ะเป็นซีนที่ ผมพูดตามตรงแล้วว่ามันโคตรสะเทือนใจเลยตอนเด็กอ่ะตอนนี้ก็เหมือนกันตอนนี้ถ้ากลับไปดูมันก็สะเทือนใจเหมือนกันไม่คิดว่ามนุษย์แบบจะมีด้านมืดที่ dark ขนาดนั้นได้จะแย่งชิงทุกอย่างเพื่อที่ตัวเองจะเอาตัวรอดไปให้ได้ อืม หนังเรื่องเนี้ยผม เออ พูดแล้วก็อยากกลับไปดูอีกรอบ เดี๋ยวคืนนี้ผมกลับไปดูอีกรอบแล้วกัน เอาเป็นว่าก็มีแค่นี้แหละครับ หนังที่เกี่ยวกับไวรัสล้างโลกที่แบบมันอยู่ในหัวผม แล้วก็ผมอยากจะพูดถึงมัน ก็เอาเป็นว่าไม่มีอะไรแล้วเนาะ คลิปนี้ก็แค่เหงา แล้วก็อยากจะมาหาอะไรพูดคุยกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆมีหนังไวรัสมรณะที่อยากแนะนำเนี่ย ก็แนะนำกันมาได้นะครับ ผมก็จะไปหาดู มีหลายเรื่องเลยที่ผมยังไม่เคยดู แล้วก็ได้ยินกิตติศัพท์มันเยอะอะ อย่าง Outbreak เนี่ยผมก็ไม่เคยดูนะ สิบสอง Monkey อะไรนั้นก็ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกัน เคยดูไปครึ่งเรื่องแล้วจำไม่ได้แล้ว เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็ถ้ามีหนังไวรัสเรื่องไหนที่แบบมันกระแทกใจเพื่อนๆยังไง หรือว่าชอบยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยมาบอกกันได้นะครับ ส่วนถ้าใครอยากให้ทำ PODCAST HORROR TALK ตอนต่อไปในหัวข้ออะไรเนี่ย หรือว่า topic อะไรเนี่ย ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันบอกกันได้นะ เพราะว่าอาจจะทำอีกแหละไอ้ PODCAST เนี่ย เพราะว่ามันง่ายแล้วก็ใช้เวลาไม่นาน เออ แล้วก็ Horror Characters คลิปหน้า อี พี ที่ ยี่สิบ อ่ะ ค่อนข้างพิเศษนะ ก็เลยอาจจะรอนานหน่อย พิเศษแหละ ผมเชื่อวันพิเศษ ผมว่าทุกคนต้องคาดไม่ถึงอ่ะ แล้วก็ยังไม่เคยมีใครทำคลิปแบบเนี้ย แล้วจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเดาถูกเลยว่าผมจะทำเรื่องอะไรที่ผมใบ้ไว้ในท้ายคลิปของมอสเลนนี่อ่ะ เอาเป็นว่าไม่เกินอาทิตย์นี้หรอกก็น่าจะได้ดูกันนี่แหละ อืม ก็ไม่มีอะไรแล้วหรอเนาะ ผมจะไปนอนแล้ว จะไปนอนดูคราวโดกับทีฟ้าแล้ว เพราะว่าตอนนี้ติด Final Fantasy เจ็ด มากเลย ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe ให้กับช่องหนังสยองขวัญเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ